ตั้งแต่ที่ผมเคยทำระบบที่ใช้ Supertrend เข้ามาเกี่ยวข้อง ระบบที่เพื่อนๆกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้ ถือว่าเป็นระบบที่ให้ผลตอบแทนสูงที่สุด และใช้ระยะเวลาในการทดสอบนานที่สุด ยาวนานถึง 3 ปี และคนส่วนน้อยเท่านั้นนะครับที่จะได้รู้เคล็ดลับนี้ เพื่อนๆไม่ต้องรีบเชื่อผมนะครับ แต่ให้เชื่อสถิติที่เรามีการทดสอบตลอด 3 ปีทุกไม้ทุกช็อต ไม่ได้เพียงแค่พูดว่าเรา backtest เรา backtest แต่ไม่มีผลการ backtest นะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆค่อยมารับชมนะครับว่าวิธีการเทรดนั้นเทรดอย่างไร ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆใน EP ถัดไป หรือเลือกรับฟรีเทคนิคได้ทาง Line @Sharingtrades School ที่กำลังขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะตอนนี้ ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันต่อได้เลยครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการ backtest ทุกไม้ทุกช็อต ผมทำการทดสอบนะครับบนคู่เงิน UJ Time Frame 4 ชั่วโมง บนกราฟของ Tickmill Broker นะครับ Broker ที่มี FCA License ใบอนุญาตระดับโลกนะครับ แล้วก็มีค่า spread บวก commission ต่ำมากๆนะครับ ซึ่งเป็นเหตุผลหลักๆนะครับที่พอร์ตหลักๆของผมอยู่ที่ Tickmill Broker นี่แหละครับโอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำการทดสอบตามผมนะตลอด 3 ปีนะครับที่เพิ่งผ่านมานะฮะตั้งแต่ปี 2021 จนถึงปัจจุบันคือปี 2024 นะเพื่อนๆก็จะได้ผลใกล้เคียงกับผมนะครับอาจจะมีตกหล่นบางไม้นะครับ อาจจะเป็น error ในเรื่องของโบรกเกอร์ที่ไม่เหมือนกันนะฮะ หรือว่าเราทำการ back test นะครับ โดยใช้ manual นะ ก็อาจจะมีตกหล่นบ้างเล็กน้อยนะ แต่นะครับมันมีคำถามนะครับจากเพื่อนๆบางท่านนะครับ inbox มาว่าก็ได้ไปติดตามนะครับคลิปวิดีโอจากช่องอื่นๆนะฮะ แล้วก็มีการเคลมว่ามีการ back test แล้วได้กำไร 3 4 5 6 700%นะครับ แม่น 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ แต่สุดท้ายแล้วพอไปทำการเทรดจริงๆเนี่ยก็ไม่เห็นได้ผลแบบนั้นเลยนะครับ ผมก็ได้เข้าไปดูคลิปนั้นนะครับที่เขาส่งมา ก็ปรากฏว่าได้พบความจริงข้อหนึ่งนะครับว่าผมไม่เห็นการ backtest ของช่องนั้นเลยนะฮะ มีแต่ backtest อยู่บางไม้เท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ให้เพื่อนๆได้ระมัดระวังนะครับ ก่อนที่เราจะไปเชื่ออะไรใครนะครับ ให้เราพิจารณาวิเคราะห์วิจัยก่อนนะครับ แล้วก็ลองดูว่าเอ้ยเขา backtest จริงหรือเปล่า backtest ขนาดไหน กี่ไม้นะครับแล้วเอามาทำเป็นคลิปวิดีโอเนาะ เพราะว่าใครๆก็ทำได้นะครับ แต่ว่าเราเป็นผู้เสพนะครับ เราก็ต้องคอยใช้วิจารณญาณนะครับ ใช้หลักเหตุและผลให้ดีนะ ก็มีหลายท่านนะครับที่เสียหายขาดทุนนะครับ ก็ทักเข้ามานะอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะครับ โอเค กลับมาระบบของเรานะครับ win rate นะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเมื่อสักครู่นะครับ ทุกไม้ทุกช็อตจริงๆนะ win rate อยู่ที่ 77% นะครับ PNL ตลอด 3 ปีที่ผ่านมาอยู่ที่ 367.54% นะครับ ถ้าเพื่อนๆ อยากจะรู้ว่ามันจริงไม่จริงนะ backtest กลับไปได้เลยนะครับทำตามระบบที่ได้เรียนก่อนนะ เทรดไปทั้งหมด 35 ไม้นะครับ ชนะ 27 แพ้ 8 ไม้ เพื่อนๆอาจจะมองว่าไม้เทรดไม่เยอะเนาะต่อปีเนี่ย ผมก็แนะนำว่าตรงนี้เป็นโมเดลให้เพื่อนๆนำไปต่อยอดนะครับ เพื่อนๆรู้สึกว่ามันไม่เยอะในคู่ UJ เพื่อนๆก็ไป back test เพิ่มไป back test ในทองคำได้ไหมนะครับไป back test ในคู่เงินอื่นๆได้ไหมนะครับอาจจะเป็นคริปโตเคอเรนซีได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะก็ต่อยอดกันไปมันก็ได้ไม้เทรดเยอะขึ้นเองแหละนะครับจริงๆเรื่องไม้เทรดเนี่ยไม่น่าจะมาดราม่านะครับบางคนก็เน้น อยากได้ไม้เทรดเยอะๆนะ แต่ผมถามว่าจริงๆคุณมาเทรดอ่ะคุณอยากเทรดเยอะๆจริงๆหรอ จริงคุณอยากได้กำไรหรือคุณอยากได้เทรดเยอะๆครับ มันไม่มีแชมป์ไม่มีรางวัลของการเทรดเยอะนะครับ คนที่เทรดเยอะจริงๆเนี่ย คนที่ต้องดีใจมันไม่ใช่เรานะครับ จริงๆต้องเป็นโบรกเกอร์เนาะ แต่ว่าสิ่งที่เราอยากได้จริงๆนะครับ มันก็คือกำไรถูกไหมเพราะฉะนั้นจริงๆ เรื่องจำนวนไม้เทรดอะผมเห็นหลายคนทักเข้ามาว่าไม้เทรดน้อยจังนะครับ time frame ใหญ่มาก 4 ชั่วโมงเมื่อไหร่จะได้เข้าอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าส่วนตัวผมก็เทรดแบบเนี้ย <laughs> ผมก็ได้กำไรอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าไม่ถูกใจก็อาจจะต้องรอ EP อื่นนะครับ หรือว่าติดตามช่องอื่นนะครับ ที่เขาเกาๆกันเทรดแบบ 1 นาที 5 นาทีอ่ะเนาะเล่นเปิดเบิ้ลๆหลายๆไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ แล้วแต่คนชอบไม่เหมือนกันนะ กลับมานะครับ นอกเรื่องอีกแล้ว profit factor สูงอยู่นะครับ 5.06 นะครับ แล้วก็ drawdown เห็นป่ะก็ 3 ปีที่ผ่านมานะครับ 14.26%เท่านั้นเองนะครับ RR 1.5 เท่า นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆฝากเงินด้วยระบบนี้10,000เหรียญนะครับเทรดตามระบบนี้ทั้งหมด 3 ปีนะครับ ก็จะได้กำไรขึ้นมาอีก 30,000 กว่าเหรียญนะครับ พอร์ตก็เติบโตเป็น 46,753 เหรียญนะครับ ก็อย่าลืม maintenance ระบบตลอดเวลากันด้วยนะครับ ใครที่นำไปต่อยอดนะ โอเค เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่าตัวอย่างการเทรดทั้งขาขึ้นและขาลงทำได้อย่างไรครับ หากเพื่อนๆเคยใช้ EA แล้วยังขาดทุนหรือล้างพอร์ต วันนี้ผมอยากจะบอกว่า EA มันล้าหลังเกินไปแล้วครับ เพราะโค้ดที่เขียนขึ้นนั้นตายตัว และใช้ข้อมูลชุดเก่า ไม่สามารถจะปรับเปลี่ยนไปตามตลาดที่เปลี่ยนแปลงทุกวันได้ AI คือทางออกในการทำกำไรในตลาดนี้ เพราะ AI สามารถเรียนรู้ ปรับตัว โดยจะถูก train ด้วยชุดข้อมูลตลาดใหม่ๆเสมอตลอดเวลา แต่เพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมนะครับ ให้เชื่อในผลทางสถิติ วันนี้ผมนำเอาผลงานของ AI 2 ตัว นั่นคือ AI Gold Hunter และ AI Ultra Crypto Polybot มาให้เพื่อนๆได้เห็นว่ามันสามารถเอาชนะตลาดที่มีผู้เล่นมากมายได้อย่างไร มาถึง AI ตัวแรกนะครับ นั่นก็คือ AI Gold Hunter นั่นเอง โดยฟังก์ชันของมันนะฮะ ก็คือมีตัว Deep Scanner ความสามารถก็คือสามารถปรับเปลี่ยนค่าพารามิเตอร์ รวมถึงจุด stop loss และ take profit ไปพร้อมกับตลาดใหม่ๆเสมอนะครับ ดังนั้นจุด stop loss หรือว่าระยะ take profit นั้นจะถูกปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ตามตลาดที่เปลี่ยนแปลงไปนะ ลองมาดูผลงานกันนะครับ รันมาจริงๆนะครับ ตั้งแต่ปี 2023 เดือนเมษายน ผลตอบแทนก็ตามที่เพื่อนๆเห็นนะครับ อันนี้ปี 23 ถัดมาคือปี 24 ผลสรุปรวมแล้วกำไรไปทั้งหมด 63.64% นะครับ เฉลี่ยต่อเดือนนะอยู่ที่ 4%ต่อเดือนนะ maximum drawdown ต่ำจริงๆนะครับ อยู่ที่ 11.78% equity curve ขึ้นแบบนี้เลยนะครับ บทสรุปนะครับก็คือเป็น AI ที่สามารถชนะตลาดทองคำในรอบ 1 ปีที่ผ่านมาได้อย่างแน่นอนนะครับ มาดู AI ตัวที่ 2 นะครับ AI ตัวนี้ชื่อว่า AI Ultra Crypto Polybot ใช้การทำงานเป็นแบบ Deep Scanner เหมือนตัว AI Gold Hunter เมื่อสักครู่เลยนะครับ AI ตัวนี้เก่งในการเทรดเอาชนะตลาดคริปโตเคอเรนซีมาก ๆ นะครับ ที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี 2023 นะครับ จนถึงปัจจุบันก็คือเดือนเมษายน 2024 นะครับ มาแล้วนะครับ ผลลัพธ์ออกมาเรียบร้อยแล้วนะ Net Profit เลยนะครับกำไรอยู่ที่ 2,487 เหรียญ ทุนของผมคือ 10,000 เหรียญ 10,000 เหรียญนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะตกเดือนละ 4%กำไรนะครับ Maximum Drawdown ต่ำมากๆนะครับ อันนี้คือ Cumulative PNL นะครับ เป็นกำไรสะสมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้เลยนะ เติบโตทุกอย่างนะครับ เนี่ย ถ้ามี AI เมื่อไหร่นะครับ เป็น AI ที่เปิดให้เพื่อนๆได้ใช้งานแล้วนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆใช้งานจริงกว่า 500 user แล้วนะครับ ทั้ง AI Go Hunter และ AI Ultra Crypto Polybot นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจจะใช้งาน AI เป็นผู้ช่วยนะ AI ตัวนี้ฉลาดจริงๆนะครับ Deep Scanner ก็อย่าลืมทัก inbox หรือว่า Line at Sharingtrades School เข้ามา แล้วมาลุยไปด้วยกันครับ Indicator นะครับ มีทั้งหมด 3 ตัวนะครับ Supertrend 2 เส้น EMA แล้วก็ตัว RSI นะครับ เพื่อนๆเซตตามนี้เลยนะ Supertrend นะครับ เส้นแรกนะครับ ก็ให้เซตเป็น period ATR range เป็น 10 นะครับ ตัว factor เป็น 1 ถัดมานะครับ ตัว Supertrend ตัวที่ 2 ATR range ตรงนี้ให้ปรับเป็น 13 นะครับ factor เป็น 3 ส่วน EMA นะครับ ให้เพื่อนๆเซต period ไปที่ 350 ครับ RSI นะครับ ปรับตามผมให้ดีนะ ค่า period นะครับ ให้ใช้ 14 ตามปกติ แต่สำคัญนะครับ มันอยู่ตรงนี้ ในเรื่องของโซนนะครับ ตัว middle band จะไม่ได้ใช้นะครับ ติ๊กออกได้ โซนตรงนี้ upper band นะ ผมจะใช้อยู่ที่ 65 นะครับ แล้วก็ตัว RSI lower band เนี่ย ผมจะใช้อยู่ที่ 35 ครับ นั่นก็คือโซน oversold 35 นะครับ โซน overbought 65 นั่นเอง นี่ก็คือหน้าจอ template ของเราในวันนี้นะครับ มาถึงช่วงสำคัญนะครับ ในเรื่องการเทรดตามระบบตามสเต็ปนั่นเองครับ มีทั้งหมด 5 สเต็ปในวันนี้นะครับ สเต็ปที่1นะฮะง่ายมากๆก็คือใช้ในเรื่องของ EMA filter นั่นเอง ใครที่ติดตามอยู่ก็จะทราบดีนะครับว่าเราจะต้องระบุเทรนด์ให้ได้ก่อนนะครับว่าปัจจุบันแล้วเล่นหน้าไหนได้เปรียบนะนั่นคือถ้าเกิดว่ากราฟนั้นลอยอยู่ใต้ EMA เส้น 350 ในวันนี้ก็เทรด sell อย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลอยอยู่ด้านบนแบบนี้ก็เทรดขา buy อย่างเดียว จะสังเกตว่าแท่งเทียนนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับมันลอยอยู่เหนือ EMA เส้น 350 เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจริงแล้วมันเป็นสเต็ปที่1นะฮะ ในกรณีขาขึ้นตั้งแต่แท่งเทียนบริเวณประมาณแถวๆนี้นะครับสเต็ปที่ 1 ผมว่าเพื่อนๆน่าจะผ่านได้นะครับ ถัดไปนะครับสเต็ปที่ 2 และ3นะครับขออนุญาตพูดรวมกันเลยนะครับสเต็ปที่ 2 และ 3 คืออะไรนะครับเพื่อนๆลองมาดูตัว RSI ด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะสเต็ปที่ 2 และ 3 นั่นคืออะไรครับ ผมจะรอให้ตัว RSI เนี่ยนะครับ มันจุ่มลงมา ในโซนของ Oversold นะครับ นั่นคือมีค่าน้อยกว่า 35 อันนี้คือสเต็ปที่ 2 นะ แล้วพูดรวมไปเลยนะครับ จุ่มลงแล้วก็มีแรงดีดขึ้นเนาะเพราะเราอยากจะ buy ใช่ไหมครับ ก็ต้องมากกว่า 35 นะครับในสเต็ปที่ 3 นั่นเองผมขออนุญาตเรียกจุ่มนะ มันจะเป็นทรงเนี้ยจุ่มลงไปนะครับ แล้วก็ขึ้นมา ก็จะเป็น 2 และ 3 นะลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ ที่ต้องทำแบบนี้เพราะอะไรนะครับ เพื่อต้องการหาในลักษณะของการ deep pullback ลงมานั่นเองนะครับดู RSI อย่างเดียวนะครับ ตรงนี้เกือบถึงแต่ไม่ถึง เมื่อไหร่จุ่มนะจุ่มลงมาแล้วนะ ลองดูนะครับ เกือบจะจุ่มแล้วนะครับ ลงมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น step ที่ 2 ทันนะครับ นั่นคือตัว RSI นะครับ มีค่าน้อยกว่า 35 ตรงนี้ ถัดมานะครับ หลังจากที่มันจุ่มลงมาใน step ที่ 2 แล้วนะ ก็ต้องรอให้มันดีดกลับด้วยนะครับ ใน step ที่ 3 นะฮะ ดีดกลับสมบูรณ์แบบนะครับ ดีดสูงเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นช็อตที่ดีดขึ้นนะครับ หรือว่าตัว RSI นั้นกลับมาในโซนปกตินะครับ หรือว่ามีค่ามากกว่า 35 ได้ขึ้นมานั่นเอง นั่นก็คือแน่นอนนะด้านบนก็ต้องมีแรงซื้อกลับแบบนี้ขา buy รู้แล้วว่าเตรียมเข้านะครับ แต่อย่าเพิ่งเข้านะ เราจะเข้าอีกทีเมื่อไหร่ครับ เมื่อเกิด step ที่ 4 step ที่ 4 คืออะไรนะครับ ให้เพื่อนๆมอง indicator ตัวที่เหลือนั่นก็คือตัว Supertrend คูณ2นะทำไมต้องคูณ 2 เพราะว่ามันมี 2 เส้นนั่นเอง ง่ายๆนะ เราจะเข้าเทรดนะครับ ก็ต่อเมื่อ supertrend ทั้ง 2 เส้นนั้น confirm เห็นพ้องต้องกันนะครับ นั่นคือต้องเป็นสีเขียวทั้งคู่นะครับ สัญลักษณ์ของการที่มันจะเป็นขาขึ้นนะฮะแบบนี้เขียวทั้งคู่แล้วถูกไหมครับถ้าเขียวทั้งคู่แบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเปิดถือว่าเป็น step ที่ 4 ก่อนนะครับนี้เขียว 1 เขียว 2 นะครับ ที่แท่งเทียนแท่งนี้ เพราะฉะนั้นแท่งเทียนแท่งนี้นะครับ เป็น step ที่ 4 ในเรื่องของ Supertrend คูณ2 Confirm นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแรงการซื้อสัญญาณสัญญาณการซื้อกลับมาแล้วนะฮะ ให้เพื่อนๆเปิด buy เลยนะครับ ที่ตัวราคาปิด SL ฟังดีครับ ให้วางไว้ที่ Supertrend เส้นสุดท้าย เห็นเส้นสุดท้ายไหมครับ แล้วก็ RR 1.5 เท่าครับ ง่ายๆแบบนี้เลย สุดท้ายก็ TP ไปเรียบร้อยนะครับ อาจจะกินระยะเวลานานนิดหนึ่งนะ เพราะว่าตัว stop loss ของเราค่อนข้างกว้างนิดหนึ่งนะ แต่ว่ามันไม่ได้กว้างอย่างนี้เสมอนะครับ บางไม้มันก็แคบนะครับ แต่พอดีว่าช็อตนี้นะครับ ตัว Supertrend เนี่ยมันกว้างนิดหนึ่งนะ ก็อาจจะใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งนะครับ ในการที่เราจะ take profit นะฮะ ต่อนะครับ ปิดเรียบร้อยนะไม้นี้ไม่มีอะไรสงสัยนะครับ ถ้าเราจะ re-entry นะครับ เราต้องดูว่าสัญญาณของเรามันกลับมาครบหรือเปล่านะครับ อย่างเช่นตอนนี้มันเป็นขาขึ้นอยู่ใช่ไหมฮะ ถ้าเราอยากจะ re-entry นะครับ ต้องมองดูในเรื่องของ RSI ตรงนี้มันจุ่มลงมาแล้วนะครับดูมันยกไหมยกด้วยจุ่มและยกนะครับ ตรงนี้มองทันไหมเอ่ยเนี่ยนะครับ จุ่มแล้วก็ยกขึ้นมานะครับ มันก็ deep แล้วก็ยกขึ้นแบบนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องรอเหมือนเดิมนะครับ นั่นก็คือรอในเรื่องของอะไรครับ Supertrend คูณ2เมื่อไหร่ก็ตามมันเขียวๆนะครับ ให้สัญญาณแบบขาซื้อเมื่อไหร่ก็ลุยเลยนะครับ อย่างนี้เขียวๆนะครับบอกเพื่อนๆจำได้นะ ก็สามารถที่จะเปิด buy เลยนะครับ ที่ราคาปิด SL วางไว้ที่ Supertrend ด้านล่างแบบนี้นะครับ นะไม้นี้ก็ take ในระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเองเห็นไหมครับแต่ละไม้มันก็ใช้ระยะเวลาไม่เหมือนกันนะครับอันนี้แล้วแต่นะ โอเคอันนี้ก็เป็นตัวอย่างในกรณีขาขึ้นนะครับเดี๋ยวลองไปดูตัวอย่างในกรณีขาลงกันต่อได้เลยครับมาลุยกันต่อกับขาลงนะครับขาลงแน่นอนนะครับ step แรกก็ต้องรอในเรื่องของ EMA filter ก่อนนะครับแบบนี้ทิ้งลงมาแบบนี้แน่นอนนะครับ step ที่ 1 ในกรณีขาลงเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ ถัดไปนะขอข้ามไป step ที่ 2 เลยนะครับ step ที่ 2 ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับให้ดูตัว RSI นะครับจะต้องขึ้นไป overbought แบบนี้นะครับหรือว่ามีค่ามากกว่า 65 นะครับแล้วจุ่มลงมาแบบนี้นะอันนี้ก็คือ 2 และ 3 เลยนะครับอันนี้พูดรวมไปเลยนะ2 และ 3โอเคนะครับเพราะฉะนั้น step นี้ก็ต้องมอนิเตอร์แค่ตัว RSI ก็พอนะครับ ตัวกราฟเนี่ยปล่อยไปเลย จะเห็นว่าตรงนี้นะครับมีการจุ่มนะครับเนี่ยการขึ้นมา overbought แล้วก็ถอยลงมาเรียบร้อยแล้วนะ เพราะฉะนั้นถือว่า deep พอละนะครับในช็อตนี้นะ play นี้นะแต่เรายังเข้า sell ไม่ได้นะครับเพราะว่าขาด step ที่ 4 นั่นก็คือในเรื่องของ Supertrend คูณ2 Confirm นั่นเองนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ Supertrend เปลี่ยนเป็นแดง 2 นะตรงนี้แดง 1 นะครับยังนะแต่ว่าก็ใกล้แล้วนะครับให้เตรียมตัว พอแดง 2 เมื่อไหร่นะครับอย่างเช่นช็อตนี้นะครับเพื่อนๆเปิด sell ได้เลย ที่ราคาปิด SL วางไว้ที่ Supertrend เส้นที่ไกลที่สุดนะครับง่ายๆ RR อยู่ที่ 1.5 เท่าครับ เหมือนขาขึ้นเลย ไปครับ ตรงนี้ก็ทุบลงมาชน TP เรียบร้อยนะครับมาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับเหมือนเดิมนะครับรอในเรื่องของ RSI นะครับแหย่ขึ้นไปด้านบนนะครับแล้วก็ถอยกลับลงมาแบบนี้นะครับเข้าสู่โซนของ Overbought นะครับ Supertrend นะครับก็ยังเขียวๆอยู่นะครับแต่ว่ามีแดงหลุดมา 1 แล้วถูกปะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า Supertrend นะครับขาดแดงอีก 1 เส้นเท่านั้นเองนะถ้าแดงเพิ่มเข้ามาเป็นแดง 2 นะครับเราก็จัดเลยอันนี้ยังนะ เขียวแดงอยู่นะครับเขียวแดง รอแดงแดงนะครับแดงแดงแล้วครับแดงแดงเรียบร้อยแล้วนะครับแน่นอนตัวนี้ EMA filter นะครับ step ที่ 1 ก็เป็นขาลงอยู่แล้วเราก็ทำการเปิด sell เลยครับที่ ราคาปิด SL นะครับวางไว้ที่ Supertrend เส้นที่ไกลที่สุดง่ายมากๆนะครับระบบนี้กำไรดีด้วยนะฮะ 1.5 เท่าครับ หลังจากนั้นปล่อย play เรียบร้อยนะครับก็ปิด TP ไปสำเร็จนะหวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับอย่างที่บอกเน้นย้ำเลยนะครับคุณไม่ต้องเชื่อใครทั้งนั้นนะครับให้คุณเชื่อตัวคุณเองนะครับนั่นก็คือคุณจะต้องทำการทดสอบระบบนี้นะครับทั้งหมดนะย้อนหลังอย่างน้อยนะครับ50-100 ไม้เทรดนะ แล้วคุณก็จะได้ stat ทั้งหมด แล้วคุณก็พิจารณาว่าระบบแบบนี้มันเหมาะกับการเทรดสไตล์ของคุณหรือเปล่านะครับ มันสามารถที่จะ turn กำไรได้ไหม ก็ต้องตอบโจทย์ตรงนั้นได้ก่อนนะครับ ก่อนลงสนามจริงนะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ อยากให้เพื่อนนำไปต่อยอด แล้วถ้าเกิดว่าไปต่อยอดไปทดสอบกับคู่เงินอื่นหรือ time frame อื่นแล้วได้ผลอย่างไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอลาไปก่อนนะฮะพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ